ในปี 2021 จะมีรถเปิดตัวและขายจริง 8 รุ่น ดังนี้ 1. นิสสัน อาริยะ 2021 SUV Crossover EV 100% BMW iX 2021 รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ที่มีกำลังสูงสุดที่ 500 แรงม้า ทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลา 5 วินาที โตโยต้า Camry 2021 หลังจากที่อเมริกาเป็นที่แรกของโลกที่เปิดตัวรุ่นปรับโฉมครั้งแรกในรอบ 3 ปี ล่าสุดกลุ่มโซนยุโรปได้เผยโฉมต่อจากอเมริกา โดยขุมกำลังสำหรับตลาดกลุ่มยุโรปเลือกใช้เครื่องยนต์เบนซิน Dynamic Force Engine Hybrid 2.5 ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 120 แรงม้า แรงบิด 202 นิวตันเมตร โดยให้กำลังรวม 218 แรงม้า แรงบิด 221 นิวตันเมตร จับคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT พร้อม Liquid Shift 6 สปีด New Honda Civic 2022 กำลังจะเปิดตัวให้ชมไม่นานเกินรอในเวอร์ชั่นขายจริง สำหรับขุมพลังในเวอร์ชันนี้ ยังไม่มีการเปิดเผย แต่คาดว่ายังใช้บริการของเครื่องยนต์เบนซิน VTEC Turbo ทั้งขนาด 1.0 ลิตร และเครื่องยนต์ VTEC Turbo 1.5 ลิตร ส่วน Honda Type R เจนใหม่ คาดว่าจะมีขุมพลังเบนซินเทอร์โบไฮบริด 2.0 ลิตร โดยใช้เครื่องยนต์ทำงานส่งกำลังไปยังล้อหน้า และจับคู่ส่งกำลังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า คาดว่าขุมกำลังที่ให้มาแรงม้าจะทะลุ 400 แรงม้า Mitsubishi Eclipse Cross 2022 มีกำหนดการขายในช่วงของปลายปีนี้ เริ่มจากที่ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ส่วนอเมริกาในไตรมาสแรกของปีหน้า โดยที่เป็นเวอร์ชั่นปรับโฉมที่มีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์บางจุดและเพิ่มฟีเจอร์ใหม่เข้าไป Mitsubishi Eclipse Cross 2022 มีการปรับปรุงรูปลักษณ์ให้กลายเป็นรถยนต์ Compact Crossover SUV
ที่มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น โดยเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นสีดำ รับกับโคมไฟหน้าที่เรียวเล็กลง ตามแบบการดีไซน์ Dynamic Shield โตโยต้า CHR GR Sport 2021 รถยนต์ Crossover SUV รุ่นอัปเกรด สมรรถนะ และปรับแต่งเพิ่มดีไซน์ความสปอร์ต ในสไตล์ของ Gazoo Racing โดยส่วนสำคัญที่มีการปรับใหม่มากที่สุด คือระบบช่วงล่างที่มีการปรับแต่งสปริงด้านหน้าให้มีความหนึบมากกว่าเดิม 10% และด้านหลังอีก 15% รวมทั้งมีการจูนโช้คอัพเพิ่มด้วย และยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยในระดับล้ำสมัยอย่าง Full Range Adaptive Cruise Control The All New BMW 4 Series Convertible 2021 รถยนต์หรู 2 ประตูเปิดประทุน ที่ปรับดีไซน์เป็นไตรคู่ขนาดใหญ่ แบบใหม่ของ BMW นอกจากนี้ยังมีส่วนของหลังคาเปลี่ยนจากโลหะ มาใช้วัสดุผ้าใบที่มีน้ำหนักเบาแทน ทำให้น้ำหนักเบากว่าเดิมถึง 40% ส่วนเครื่องยนต์มี 2 ทางเลือก คือ เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 2.0 ลิตร ทวินเทอร์โบ กำลังสูงสุด 255 แรงม้า และเครื่องยนต์เบนซิน 3.0 ลิตร ทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ขนาด 48 โวลต์ ให้กำลังรวมกัน 382 แรงม้า MG eMotion รถยนต์สปอร์ตคูเป้ มาพร้อมกับระบบพลังงานไฟฟ้าที่ MG เคยนำเสนอรถต้นแบบให้เห็นตั้งแต่ปี 2017 และล่าสุดเพิ่งมีข่าวอัปเดตว่าอาจจะถูกส่งลงตลาดขายจริงในปีหน้านี้ โดยข้อมูลที่ปรากฏในสื่อต่างประเทศระบุว่าจะเริ่มผลิตโมเดลที่มีพวงมาลัยขวาก่อนด้วย ส่วนระบบขับเคลื่อนใช้พลังงานมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ยังคงต้องรอติดตามต่อไป ทั้ง 8 รุ่นนี้หลายๆ คันมีกำหนดขายที่แน่นอนแล้ว โดยเริ่มจากในตลาดต่างประเทศก่อน ขณะที่ยังน่าจะมีรถจากค่ายต่างๆ อีกหลายรุ่นเช่นกันที่จะมีแผนเปิดตัวและขายในประเทศไทยในปีหน้า ซึ่งจะต้องคอยติดตามอัปเดตข่าวสารกันต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ